วันนี้จะชวนมาทำสตรอเบอรี่ชีสเยิ้มกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะบดแครกเกอร์ก่อนค่ะ ใส่เนยละลายลงไปค่ะ คลุกให้เขาเข้ากันนะคะ เราจะนำไปกุใส่พิมพ์นะคะ ตัวพิมพ์ค่ะ เราจะรองด้วยกระดาษไขค่ะ ใส่แครกเกอร์ของเราลงไปได้เลยค่ะ แล้วกุให้แน่นนะคะ นำไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัวค่ะ ต่อไปมาตีครีมชีสกันค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ น้ำมะนาวค่ะ วิปครีมค่ะ คนให้เขาเข้ากันเลยนะคะ โยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ ผงสตรอเบอรี่ที่ใช้วันนี้นะคะ เป็นของ BK ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คลุกให้เขาเข้ากันค่ะ สีสวยมาก เทใส่ลงพิมพ์ได้เลยค่ะ ตัวนี้เบลใช้ซอสสตรอเบอรี่สำเร็จรูปนะคะ เสร็จแล้วใช้ไม้แหลมเกลี่ยทำลายค่ะ ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่สดค่ะนำไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซตตัวอีกรอบหนึ่งนะคะ ผูกริบบิ้นตกแต่งค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สตรอเบอรี่ชีสเยิ้มของเรา ว้าว น่าทานมากๆเลย